แต่สิ่งที่ได้ดีตอนนี้ก็คือน้ำทั้งหมดที่ได้ออกไปในบริเวณที่ลุ่มต่ำเป็นการเอาน้ำไปเก็บไว้ในแก้มลิงนะครับ ส่วน
มวลมวลน้ำ
ทำให้ได้
มวลน้ำเหล่านั้นที่จะมาถึงขอนแก่นแล้วก็มาถึง ฝายวังยางนี่ ลักษณะจะเป็นยังไงครับ
สำหรับ สำหรับมวลน้ำของจังหวัดชัยภูมิที่เกิดจากการฝนตกนะครับ ที่ประเมินคร่าวๆนะน่าจะมีมวลน้ำอยู่ประมาณ ประมาณสองถึงสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งน้ำก้อนนี้จะวิ่งผ่านมาทั้งหมดจะมาผ่านที่นี่นะครับ ส่วนหนึ่งจะเข้าไปเก็บในแก้มลิงสองฝั่งชี ส่วนหนึ่งก็จะระบายผ่านของเราไปนะครับ คาดว่าถ้าจากปัจจุบันนี้น้ำจากชัยภูมิมาถึงนี่นะครับ ให้ให้ประมาณ ประมาณการก็ยังยังยังอยู่ในประมาณทัก อ่า สี่ถึงหกวันอยู่นะครับ
นู่นเป็นต้นพืชครับตัวตัวนู่นตัวตัวนู่นตัวตัวฝั่งนี้เป็นเป็นสมแดง
อ๋อนู่นนะฝั่งตรงข้ามที่แถวไอ้
ตัวนั้นเป็นเป็นวัชพืช
แถวยูคาใช่ไหมอ๋อโอเคเดี๋ยวถ้างั้นก็ดู
ต้นยูคา
ดูอย่าให้มันมาติดหน้าเขื่อนก็แล้วกันช่วยกัน ทำความสะอาดบ่อยๆไม่งั้นมันจะติดหน้าเขื่อน